สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ละครเกมรักทรยศ 2 ตอนแรกเปิดมาด้วยความเข้มข้น หลายเสียงชื่นชมทั้ง mood and tone ภาพ production และที่สำคัญฝีมือการแสดงขั้นเทพของนักแสดง โดยเฉพาะนางเอกแม่ลูกอ่อนแพทริเซีย ที่ประกบรุ่นพี่ได้แบบเจ๋งสุดๆเลยค่ะ เคสสาวผมทองแพทริเซียเปิดฉากซีเรียสตั้งแต่เริ่มเรื่อง เมื่อต้องตัดสินใจครั้งใหญ่กับปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อม จากความสัมพันธ์ลับๆกับอาทินหนุ่มอนันดา แต่งานนี้สาวแพทไม่ขอเครียดคนเดียว ลากเพื่อนซี้นนท์ไบร์ทรพีพงศ์มาร่วมวงความตึงพากันเข้าคลินิกยุติการตั้งครรภ์เบื้องหน้าต้องคิดหนักหัวหมุนแต่เบื้องหลังแพทไบร์ทหลุดโฟกัสขำกันไม่ไหวมองหน้าไม่ได้ช็อต feel ทุกครั้งกว่าจะผ่านฉากซีเรียสนี้ต้องดึงหน้าจนเหนื่อยห้ามพลาดความตึงในเกมรักทรยศค่ะ
คือฉากนี้เป็นฉากสำคัญของเรื่องเลยค่ะ คือเราก็รู้ว่าเราท้องแล้วเนาะ แล้วคนนี้เนี่ยก็มาเป็นกำลังใจให้เรา เพราะว่าเราตัดสินใจว่าเราไม่อยากเก็บลูกคนนี้เอาไว้อะแบบกับผู้ชายคนนั้นก็ยังไม่เปิดตัวเป็นตัวเป็นตน
เขาก็มีภรรยาอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้
รู้ไม่ต้องพูด
อ๋อขอโทษนะครับ
เป็นแบบผู้ชายคนเดียวในแก๊งสาวๆ โตมาด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะเห็นความน่ารักของคู่นี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
อะไรประมาณ เราไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่
เราใช้สายตา
ขนาดนั้นเลย <laughs> เวลามองหน้าเราก็จะขำยิ่งแบบยิ่งสถานการณ์ยิ่งจริงจัง
จะแบบ มาลุ้นด้วยกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเคสจะตัดสินใจยังไง